มาโบสถ์วันอาทิตย์เป็นเรื่องดีครับแต่จันทร์ถึงเสาร์คุณไปตามคนของพระเจ้ากลับมาโบสถ์หรือเปล่าคุณไปเยี่ยมเยียนคริสเตียนหลงหายหรือเปล่า คุณประกาศกับคนไม่เชื่อให้มาเชื่อหรือเปล่า ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอคุณก็กำลังบอกรักเป็นภาษารักของพระเจ้าแบบสม่ำเสมอเช่นเดียวกัน แล้วปรบมือให้คนที่รักพระเจ้า และคนที่จะเลี้ยงแกะของพระเจ้าอาเมน โซโลมอนนอนอยู่พระเจ้ามาเยี่ยมโซโลมอนในนิมิตตอนกลางคืน ถ้าเราเคยอ่านใช่ไหมครับในพงศ์กษัตริย์ พระเจ้าบอกโซโลมอน เจ้าอยากได้อะไร แทนที่โซโลมอนบอกว่าอ๋ออยากได้เฟอร์รารี่สักห้าคัน โซโลมอนบอกว่าอยากได้ปัญญาพระเจ้าบอกเจ้าจะเอาปัญญาไปทำอะไรเอาปัญญาไปเลี้ยงประชากรของพระองค์ยังไง คนของพระองค์เนี่ยดูแลยากอยากให้มีปัญญาเพื่อลูกจะได้เลี้ยงดูแกะเลี้ยงดูคนของพระองค์ พระองค์บอกไอ้หยาโดนใจ โดนสะกิดหัวใจ ทูตสวรรค์งงทำไมโดนสะกิดหัวใจพระเจ้าบอกก็เขาเพิ่งบอกรักเราอะ เขาเพิ่งบอกรักเราทูตสวรรค์บอกไม่เห็นได้ยินเขาว่ารักเลยก็ถ้าเขาจะเลี้ยงแกะเราคือเขากำลังบอกรักเรา นี่คือภาษารักของเรา พระเจ้าเลยบอกว่าเราจะให้ปัญญากับเจ้าเพื่อเจ้าจะได้เลี้ยงแกะของเราแต่เราให้เจ้าเพิ่มด้วย เราให้เจ้าเพิ่มด้วย นั่นก็คือเจ้าจะเป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่งที่สุดที่เคยมีมา เคล็ดลับของชีวิตที่สูงขึ้นคืออยู่เพื่อรักพระเจ้าโดยการเลี้ยงแกะของพระองค์และปรบมือกับตัวเองดังๆ